สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับแม่นุชสะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสนะคะ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้นะคะ มนุษย์ก็จะมาพูดคุยนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการคลอดบุตรในต่างแดน ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมนุษย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการคลอดบุตรในต่างแดนคนที่สองนะคะ ไปเรียกได้ว่านานมากๆเลยนะ พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยที่มนุษย์ทำคลิปเนี่ยก็เป็นเดือนเกิดของลูกสาวนะคะ ลูกสาวคนที่สองนะ มนุษย์ก็เลยแบบว่าถือโอกาสได้อัดคลิป อ่า เกี่ยวกับการประส อ่า เกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์นะคะ คลอดบุตรคนที่สองไปนะ ทีนี้เนี่ยมันก็เหลือการคลอดบุตรคนแรกนะ มนุษย์ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเลยนะ ก็เอาเป็นว่าถือโอกาสนี้นะ มาอัดคลิปนะคะ มาพูดคุยกัน มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ว่ามนุษย์รู้สึกยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับการคลอดบุตรคนแรกนะคะ แล้วว่ามันยากง่ายอะไรขนาดไหนนะคะ ที่ประเทศอิตาลีนะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องกันเนี่ย เราก็ย้อนกลับไปนะคะ ในปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นปีแรกๆเลยนะ ที่มนุษย์มาถึงประเทศอิตาลีนะ มนุษย์มาถึงอิตาลีนะคะ ปลายปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็เดี๋ยวนะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะ เดือนธันวาคมนะ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะหมดปี สองพันสิบสาม แล้วนะ ก็มาถึงในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยหลังจากที่มนุษย์อยู่ที่ประเทศอิตาลีได้ประมาณสักห้า เอ่อ หกเจ็ด เดือนนะคะ มนุษย์ก็ตั้งครรภ์นะคะ แต่ช่วงที่มนุษย์ตั้งครรภ์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะ ว่าช่วงนั้นเนี่ยเรากำลังคุยกันว่า เอ้ย ฉัน เราจะมีบุตรกันดีไหมอะไรไหมนะคะ ก็คุยกันกับสามีนะ ซึ่งมนุษย์ก็บอกว่า เออ ถ้าลูกจะมาก็มาอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันเหมือนการพูดลอยๆขึ้นมานะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นัดกันนะ นัดกันไปตรวจสุขภาพนะคะ ไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจภายในอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแม่นุชก็ต้องไปตรวจเนาะว่าเรามีอะไรไหมในมดลูกเราโอเคหรือเปล่านะคะ มีซีสต์มีอะไรที่จะต้องแก้ไขตรงไหนไหมนะ ก็ตั้งใจที่จะไปตรวจภายในปกตินั่นแหละนะคะ เพื่อเตรียมตัวในการตั้งครรภ์อะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ย มนุษย์ก็ไป private clinic นะ ไปตรวจเป็น private clinic เนาะ แถวบ้านไม่ไกลมากนะ ทีนี้เวลาที่เราไปตรวจเนี่ย พอเราขึ้นขาหยั่งปุ๊บเนี่ย อ่า คุณหมอก็ ก็จะสอดกล้องเข้าไปนะ ก็คือขึ้นขาหยั่งปุ๊บ มันไม่ใช่เป็นการสาวแบบว่าหน้าท้องนะ มันเป็นการสอดกล้องเข้าไปในช่องคลอดนะ หลังจากนั้นเนี่ย มันก็คือเหมือนเป็นการตรวจภายในว่าเธอมีอะไร มีก้อนอะไรตรงไหนไหม อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ตรวจไปตรวจมา มันก็ไปเจอค่ะ เพื่อนๆ ไปเจอว่าเราเนี่ยท้อง เออ นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่ลูกมาโดยที่เราไม่ต้องรอเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการฝากครรภ์ที่คลินิกนั้นไปเลยนะ เราไม่มีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการฝากครรภ์นะคะ ในคลินิกที่เป็นเอกชนกับรัฐบาลอะไรต่างๆนานา คือไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะ ทีนี้รู้ว่าท้องเราก็ตกใจดีใจกันมากๆเลยนะ น้ำตาไหลเลย ถ้าเกิดว่าไม่รู้จำไม่ผิดนะวันนั้นแบบว่าเออกอดกันแล้วแบบ ดีใจมากๆ เฮ้ยน้องมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ เราก็เลยทำการฝากครรภ์ที่คลินิกเป็นเอกชนคลินิกอันนั้นไปเลยนะ โดยที่เราไม่ได้แบบว่าไปปรึกษาใครหรือว่าไปดูว่าตรงไหนมันฟรีหรือว่ามันตรงไหนอะไรยังไงนะ ก็เรียกได้ว่าเราก็ ฝากครรภ์ตรงนั้นไปเลยกับคุณหมอท่านนั้นไปเลยนะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปตรวจทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมาขึ้นขาอย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็มาเช็คกันว่าเด็กเดี๋ยวมันโตขึ้นกี่กี่มิลกี่อะไรนะ ซึ่งเด็กที่ว่ามันเขาเรียกอะไรล่ะ กำลังแบบเป็นตัวอ่อนตัวเล็กๆอะ มัน มันเล็กมากเล็กเท่าเม็ดถั่วแดงอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งคุณหมอเขาก็เปรียบเทียบให้เรา ที่จะมองเห็นภาพนะว่าเด็กในท้องเราเนี่ย มันตัวใหญ่ขนาดไหนนะ สำหรับในช่วงสามเดือนแรกอะไรประมาณนั้นนะ หลังจากนั้นทุกๆหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมีการตรวจ พัฒนาการอะไรต่างๆนะ ทุกเดือนนะก็อัลตราซงอัลตราซาวอะไรไปนะ ทีนี้มนุษย์เนี่ยก็จะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้มากนักนะ สำหรับการตรวจที่นี่ ก็แต่ก็จะขอบอกไว้นิดนึงนะ สำหรับใครที่ตั้งครรภ์นะคะ ที่มีอายุนะคะ เกิน สามสิบห้า ไปแล้วนะคะ ที่อิตาลีเขาก็มีกฎหมาย คุ้มครองคุณแม่ตรงนี้นะคะ ว่าจะต้องตรวจน้ำคร่ำนะคะ ตรวจน้ำตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าตรวจฟรีนะคะ เป็นการ service ของทางรัฐบาลเขาให้เรานะ สำหรับคุณแม่นะคะ ทั้งหลาย ที่มีอายุ สามสิบห้า ขึ้นไปนะ ก็เรียกได้ว่าไปตรวจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราอีกนั่นแหละค่ะ ว่าเราอยากจะตรวจไหม เราอยากจะเช็คไหม บางทีเรามองว่า เออ เราอาจจะแบบ สุขภาพเราดี สุขภาพเราแข็งแรง เราไม่มีการเสี่ยงแบบว่าลูกที่จะเป็นไม่ปกติ หรือว่าเป็นดาวน์ซินโดรม หรืออะไรประมาณนี้นะ เราอาจจะเลือกที่จะไม่ตรวจก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการตรวจน้ำคร่ำเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงในการแท้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะ ส่วนสำหรับแม่นุชที่ตั้งครรภ์เนี่ย แม่นุชมาตรวจคนที่สองนะ สำหรับการตรวจน้ำคร่ำนะคะ คนแรกเนี่ยแม่นุชไม่ได้ตรวจนะ คือ อ่า ช่วงจังหวะอายุเนี่ยมันคาบเกี่ยวกันมากๆเลยนะ ก็มันเป็นจังหวะที่แม่นุชเดินทางกลับเมืองไทยด้วยอะไรประมาณ ประมาณนั้นนะ ก็เลยทำให้แม่นุชเนี่ยไม่ได้ตรวจน้ำคร่ำสำหรับท้องคนแรกนะ ส่วนคนที่สองเนี่ยแม่นุชก็ได้ตรวจน้ำคร่ำนะ ก็เรียกได้ว่าเจ็บระดับหนึ่งนะคะ เจ็บประมาณนึงเลยแหละ เออ แบบว่ามันแบบ ใช้เข็มยาวๆทิ่มลงไปอ่ะ แล้วเขาก็จะดูในมอนิเตอร์นะว่าเข็มเนี่ยปลายเข็มมันไปอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้น มันจะโดนเด็กไหมอะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งตรงนั้นแม่นุชโคตรกลัวเลยบอกตรงๆนะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาสำหรับบุตรคนแรกนะคะ แม่นุชก็ทำการฝากครรภ์นู่นนี่นั่นนะคะ ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรต่างๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตรวจทุกเดือนนะคะ ตรวจ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานอะไรต่างๆนะคะ แต่ท้องแรกเนี่ยแม่นุชต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นท้องแรกที่ แม่นุชค่อนข้างที่จะ เออ ทานเยอะมากๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนบำรุงเต็มที่อะไรประมาณนั้นนะ อุ๊ย กินจังเลยนะ แล้วช่วงที่แม่นุช เอิ่ม ท้องคนแรกเนี่ย ก็เรียกได้ว่า อืม ถ้าถามว่าแพ้ไหม มันไม่ได้แพ้อะไรมากเลยนะ ไม่ได้อาเจียน ไม่ได้อะไรนะ แต่มีความอยากนะคะ มีความอยากทานอาหารไทยนะคะ มีความอยากแบบว่า เออ อยากกินพวกอาหารคาวอ่ะ อืม พวก อ่า อะไรต่างๆที่มนุษย์ชอบ พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยแบบ อืม ช่วงที่แบบว่าท้องเนี่ยก็นั่งดู YouTube นะ ที่เขาทำอาหารที่เราแบบ โอ้โห อยากกินมากๆเลย แล้วทำกินเองมันไม่เหมือนกับที่เรากินที่เมืองไทยอะเนาะ มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากกินตรงนั้น ฉันอยากกินตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ย ที่ที่ฉันเคยกิน อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ท้องคนแรกเนี่ยแม่นุชก็ เอ่อ ฝันนะคะ ฝันว่า เอ่อ ได้รับพระนะคะ พระจากพระเทพนะคะ พระเทพประทานพระใส่มือมาให้นะคะ พระในที่นี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ พระผงพระที่เป็นล็อกเก็ตอ่ะ เออ นั่นแหละประมาณนั้นก็ใส่มือมาให้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแม่นุชถึงทราบว่าแม่นุชท้องได้ลูกผู้ชายนะคะ ก็เป็นฝันดีอีกฝันหนึ่งนะ ที่แม่นุชบอกว่า เออ มันน่าจะโยงเกี่ยวกันกับช่วงท้องพอดีนะ โอเคนะ ทีนี้แม่นุชขออนุญาตนะคะ ตัดมาที่ช่วง อ่า การคลอดเลยแล้วกันนะ ในช่วงการคลอดเนี่ย เอ่อ คุณแม่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องแพ็คกระเป๋านะคะ เตรียมเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ เอิ่ม ตั้งแต่ช่วงเดือนที่แปดไปแล้วนะ ก็ต้องแพ็คกระเป๋าเตรียมเอาไว้เลยว่าต้องเอา ต้องใช้อะไรบ้าง อ่ะ เอิ่ม ใส่กระเป๋าแพ็ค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 เอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราจะได้หยิบกระเป๋าใบนั้นนะปุ๊บไปที่โรงพยาบาลได้เลยนะ ทีนี้วันที่แม่นุช เอ่อ ทีนี้วันที่แม่นุช เอ่อ คลอดเนี่ย คือช่วงเช้าเนี่ยประมาณสัก เอ่อ หกโมงเช้าเห็นจะได้ ตีห้าหรือหกโมงเช้าเนี่ยแหละ นะ แม่นุชก็น้ำคร่ำเดินนะคะ น้ำคร่ำถุงน้ำคร่ำแตกนะคะ ต้องประมาณเนี้ยนะ เสียงดัง นะ <laughs> เอ่อ แม่นุชก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เฮ้ย ฉันฉี่รดกางเกง ฉี่รดที่นอนอะไรก็รีบวิ่งเข้าไปห้องน้ำ สรุปว่ามันไม่ใช่ฉี่อะสิเพื่อนๆ เออ ไม่ใช่ฉี่แล้วอะไรล่ะ เออ นั่นแหละ มันก็เลยดูไปดูมา อ้าว ฉันไม่ได้ฉี่นะ แล้วมันน่ามันจะน่าจะเป็นถุงน้ำคร่ำแตกนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยแม่นุชก็เตรียมตัวและ เออ อาบน้องอาบน้ำอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะ ช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการปวดท้องเหมือนปวดท้องเมนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าการคลอดบุตรมันปวดแบบไหนนะคะ เริ่มเลยเนี่ย มันจะมีความปวดหน่วงๆนะคะ คล้ายๆกับปวดท้องเมน ปวดอึนๆ ปวดแบบ ปวดเหมือนเมนอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ มันก็จะปวดทีละนิดทีละนิดนะคะ ทีนี้ไอ้ช่วงที่การปวดทีละนิดเนี่ย มันสามารถบ่งบอกได้นะคะว่า เราใกล้คลอดแล้วหรือยัง ถ้าเกิดไอ้ปวดบีบตรงเนี้ยมันปวดถี่มากทุกแบบว่าหนึ่งนาทีห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเราใกล้ที่จะคลอดแล้ว ทีนี้ของแม่นุชปวดเนี่ยมันก็ปวดนานมากเลยน่าจะเป็นหลายนาทีนะเป็นสิบนาทีได้อะแบบกว่าจะปวดมาครั้งหนึ่ง ก็อืมตั้งแต่น้ำคร่ำแตกตอนตีห้าเนี่ยแม่นุชไปโรงพยาบาลเนี่ยประมาณแปดโมงเช้านะคะก็เรียกได้ว่าค่อยๆเตรียมตัวไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เอ่อพอไปถึงที่จุดเขาเรียกว่าอะไรอะฉุกเฉินนะคะฉุกเฉินก็รีบส่งเราขึ้นไปที่ซาลาปาโตซาลาปาโตเนี่ยก็จะเป็นเป็นห้องคลอดนั่นเองนะหลังจากที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็จะทำการเช็คเรานะว่าปากช่องคลอดเปิดหรือยังเปิดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะและช่วงนั้นเนี่ยที่มนุษย์เอ่อกำลังที่จะรออยู่เนี่ยความปวดมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปวดแบบโอ้โหแบบทุกห้านาทีทุกหนึ่งนาทีอะไรประมาณนั้นนะก็ค่อยๆปวดทีละสเต็ปไปนะช่วงที่มันปวดเนี่ยโอ้โหแบบว่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันปวดจริงๆนะมันบีบคือคนคือมดลูกเนี่ยมันบีบตัวนะเพื่อนๆต้องอ่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ท้องหรือว่ายังไม่มีบุตรเนี่ยก็อาจจะแบบมองภาพไม่เห็นมนุษย์อธิบายให้เข้าใจเหมือนเหมือนจินตนาการตามเนาะคือการปวดท้องเมนเอ๊ะปวดท้องเมนปวดคลอดเนี่ยมันเป็นการบีบนะมดลูกเนี่ยมันบีบตัวนะเพื่อที่จะดันเด็กคนเนี้ยเด็กในท้องเราเนี่ยเด็กตรงเนี้ยมันเป็นส่วนเกินของท้องของของเราแล้วมันถึงเวลาที่จะต้องผลักมันออกมาแล้วต้องผลักต้องดันต้องอะไรออกมานะเพราะว่ามันอยู่ในนี้ไม่ได้แล้วมันครบกฎครบเกณฑ์ครบอะไรแล้วนะทีนี้ช่วงที่จังหวะที่มดลูกมันบีบตัวเนี่ยเพื่อนๆตรงนี้มันปวดแสนสาหัสปวดแบบโอ้โหซึ่งมนุษย์เคยดูเนี่ยใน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  YouTube นี่แหละอืมคุณแม่ของฝรั่งเนาะเขาก็คลอดในน้ำบ้างคลอดบนบ้านคลอดในบ้านตัวเองมั่งอะไรมั่งดูเขามีความแบบคลามอะเขาเรียกว่าอะไรสงบอะเออมีความสงบแบบช่วงที่ปวดเขาก็แบบไม่ได้อ้าแอกไม่ได้โวยวายไม่ได้กรี๊ดอะไรเลยนะเขาก็มีความแบบนิ่งสงบตอนปวดเขาเราก็เห็นแล้วว่าเขาปวดแต่เขากลั้นได้มนุษย์ไม่เข้าใจว่าเขากลั้นได้แบบไหนซึ่งช่วงที่มนุษย์ปวดเบ่งอ้าฉันแบบว่ากรี๊ดลั่นบ้านลั่นโรงพยาบาลแบบมันปวดจริงๆปวดสาหัสปวดแบบว่าฉันอยากกรี๊ดฉันอยากแบบเออประมาณนั้นนะซึ่งหลายๆคนที่เป็นแม่คนไทยอ่ะแม่นุชก็ถามถามดูเขาก็กรี๊ดเขาก็แบบว่าเขาก็โวยเขาก็เรียกอะไรนะมันโอดครวญอ่ะเออมันเป็นมันเป็นความปวดที่โอดครวญที่มันมันมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้อะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันอ่าคุณหมอพยาบาลผดุงครรภ์นะผดุผดุงครรภ์ก็พามนุษย์เข้าไปในห้องคลอด ซึ่งครั้งแรกที่มนุษย์เข้าไปในห้องคลอดเนี่ย เป็นห้องคลอดที่เป็นห้องคลอดบนบก <laughs> ห้องคลอดบนบกก็คือมันมีห้องคลอดในน้ำเนาะ ในอ่าง แล้วก็ห้องคลอดบนเตียงปกติอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็ไปห้องคลอดที่เป็นห้องคลอดบนเตียงบนบกนะ มนุษย์ขอเรียกบนบกกับบนน้ำแล้วกันนะ ให้มันแลแบบว่าเออแตกต่างกันนิดนึง ทีนี้เข้าไปห้องคลอดเนี่ย เอิ่ม ผดุงครรภ์ในช่วงนั้นเนี่ย เขาก็เข้ามาดูแลเรา ก็ถามเราชื่ออะไร อะไรแบบนี้ พยายามให้เรามีความผ่อนคลายนะ แต่ช่วงที่จังหวะที่มันปวดอ่ะ โอ้โห ฉันไม่ตอบไม่อะไรทั้งนั้น ฉันกรี๊ด ฉันอ้า แบบว่าเราก็แหกปาก <laughs> ตามประสาเรานะว่ามันปวดมากเลย มนุษย์เข้าห้องคลอดน่าจะเป็นประมาณ เก้าโมงเช้านะ หลังจากนั้นก็ปวดไปเรื่อยๆ เขาก็จะเอาแบบว่าอะไรอะ สายมารัดที่เอวอะ เป็นเหมือนแบบเช็ค เอ่อ ความเต้นอะไรต่างๆนานาของเขาอะนะ เขาก็จะดูมอนิเตอร์ไปด้วยว่าเด็ก เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะแบบปวดบีบของเราเนี่ย มันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันปวดบีบเนี่ย คุณหมอเขาก็จะบอกเราว่าเธอเบ่ง <laughs> เออ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแม่นุชต้องขอสารภาพตรงนี้เลยนะ ว่าท้องคนแรกแม่นุชกักในการเบ่งนะคะ เพราะกลัวเจ็บนะคะ ต้องบอกเลยว่าแบบกักในการเบ่ง เวลาปวดเบ่งมาแล้วเนี่ย ก็นั่นก็คือหมายความว่ามันเจ็บมาก อะไรประมาณนี้ มันบีบแบบ โอ้โห แบบทุรนทุรายแบบมากมายอ่ะ คือตรงเนี้ย จังหวะเนี้ยเราจะต้องเบ่งนะคะ ใช้ลมปราณของเราที่เรามีเนี่ย เบ่งออกมานะ แต่แม่นุชแบบว่าเบ่งแบบ เบ่งแบบกลัวเจ็บนะคะ เบ่งแบบ โอ๊ย ฉันเจ็บ ฉันไม่ไหว ฉันในหัวตอนนั้นแม่นุชคิดว่าพาฉันไปผ่าคลอดทีเหอะ อะไรอย่างเงี้ย คือบอกตรงๆว่านะ โมเมนต์นั้นนะ อยากที่จะแบบ เฮ้ย ผ่าคลอดฉันทีเหอะ ฉันไม่ไหวแล้ว อะไรประมาณเนี้ย แต่มันก็ไม่มีอะไรเป็นผลดีตรงนั้นเลยนะ มนุษย์ก็อยู่ในห้องคลอดนั้นนะ โอ้โห เขาก็ให้มนุษย์ทำท่า เปลี่ยนท่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบก้งโค้ง อืม เป็นเงยขา เป็นแบบว่าขาชันน่ะ เออ นะ เพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นแบบนั่งยองๆ แบบเบ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละท่ามันก็ไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็ไม่ออกมาสักทีนะ ทีนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ผ่านไปเป็นเวลาแบบจนถึงแบบ สามโมงเย็นนะคะ ก็เรียกได้ว่า โอ๊ย มันนาน มันยาวนานมากๆเลย มนุษย์ทั้งหิวนะคะ ทั้งหิวน้ำ ทั้งหิวเลย แบบหิว หิวอยากกินอะไรประมาณเนี้ย เพราะตั้งแต่เช้ามนุษย์ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวเลยว่า เอ้ย จะคลอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มนุษย์ทำได้ก็กินแค่น้ำแบบให้ ให้ ให้สามีไปเอาน้ำมาให้ ให้จิบประมาณนั้นนะ แบบทั้ง คือไม่มีแรงแม้จะจะเบ่งอะ เออ มันไม่ได้กินอะไรแล้วมันแบบ มันแรงอะไรตรงนั้น มันเรี่ยวแรงมันหายไปหมดเลยนะ มันก็แบบโอ้โห กว่าจะแบบผ่านได้แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงนะ เบ่งแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่มาสักที เราแบบสามีก็มองแบบ คือเขาช่วยอะไรเราไม่ได้อะ เออ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาก็แบบได้แค่จับมือเราให้กำลังใจเราเท่านั้นนะ ตรงนั้นแบบเหงื่อแตกเต็มตัวนะ ซึ่ง ช่วงแรกเนี่ย เออ หลังจากที่แบบว่า เอ่อ เรามี คือเขาจะให้เราถอดทั้งหมดเลยนะ ถอดเหลือแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะ แล้วก็ทำการ คือ เดี๋ยวตัดมาที่ อ่า ผดุงครรภ์นิดนึง มนุษย์ใช้ผดุงครรภ์สองกะนะเพื่อนๆ หลังจากที่ผ่านรอบเที่ยงไปแล้วเนี่ย ผดุงครรภ์ชุดแรกเนี่ย เขาก็ออก ออกกะไปนะ แล้วก็มีกะใหม่เข้ามาอีกนะ แล้วก็ก็มาแนะนำตัวมนุษย์ เออ ชื่อนั้นชื่อนี้อะไร ก็เหมือนมาทำงานต่ออะไรประมาณเนี้ย ทำงานต่อกับกะที่ผ่านมา เออ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เออ มนุษย์ใช้ผดุงครรภ์สองกะนะ ในการ ในการคลอด จนกระทั่งเวลาผ่านไปมนุษย์เห็นข้างนอกนะ วันนั้นที่ไปคลอดเนี่ย มันเป็นเดือนเมษายนนะเพื่อนๆ มันเป็นเดือนที่กำลัง มันเป็นเดือน เอ่อ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ผลิ ก็ เออ เห็นรถอะไรต่างๆวิ่งกันอยู่ข้างนอก คือเราก็มองภาพตัวเองว่าฉันกำลังเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ข้างนอก เขาก็ยังมีชีวิต ยังดำเนินชีวิตต่อไปนะ มันก็เห็นว่า เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินต่อไปนะ ฉันอยู่ตรงนี้แบบว่าทรมานมากๆเลยนะ ในหัวก็คิดไปนะ หลังจากนั้นผ่านไปนะคะ จนถึงแบบบ่ายสามโมง สามโมงครึ่งนะ สามโมงครึ่งก็เรียกได้ว่า ณ ตอนนั้นมันหมดแรง มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห เรี่ยวแรงมัน มัน มันเริ่มร่อยหรอแล้วนะ จนสุดท้ายเราก็เบ่งแบบจนกระทั่งแบบออกมาได้นะ ซึ่งตอนที่แม่นุชเบ่งเนี่ย คุณหมอก็พยาบาล เอ่อ ผดุงครรภ์เนี่ยก็จะบอกว่า เธออย่าแหกปากได้ไหม เออ เธออย่าร้องเสียงดังได้ไหม เพราะเธอร้องเนี่ยเสียงมันขึ้นข้างบนนะคะ มันไม่ได้ลงข้างล่างนะคะ หลายท่านที่เป็นแม่ เอ่อ ที่เราเห็นใน YouTube อะไรเงี้ย เขาก็ได้ศึกษาได้นี่มา แม่นุชก็ไปเรียนเข้าคอร์สมานะ ว่าต้องทำยังไงลมเบ่งยังไงนะ ตรงนั้นเนี่ยว่าถึงเวลาจริงอ่ะ โอ้ยแหกปากลั่นนะ คุณหมอบอกว่า อย่า อย่าร้อง อย่า อย่าร้องที่ปาก คือถ้าเกิดว่าร้องอย่างเงี้ย ลมเบ่งมันขึ้นข้างบนนะคะ มันไม่ลงข้างล่าง มันไม่ออกข้างล่าง เออ อะไรอย่างเงี้ย แม่นุชก็พยายาม พยายามอยู่ แต่มันก็เจ็บสาหัสจริงๆนะ จนสุดท้ายนะคะ ก็คลอดออกมาได้ โอ้โห กว่าจะคลอดออกมาได้ เขา อ่า พงผดุงครรภ์ก็กรีดด้วยนะ ก็กรีดเพื่อที่ให้เด็กเนี่ยมันดันออกมานะคะ สรุปออกมาเนี่ยเด็ก สี่โลกว่านะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วแบบว่ากลมปุ๊กเชียวแบบว่า โอ้โห คลอดแทบตายแม่งก็เบ่งไม่ออกสักทีนะ ตัวมันใหญ่มาก แล้วตัวเด็กใหญ่มาก ถ้าเกิดแม่นุชจำไม่ผิดเนี่ย อืม จะเป็น สี่กิโล แล้วก็ เอ่อ หนึ่งร้อยห้ากรัมนะคะ สี่กิโลกับอีก หนึ่งร้อยห้ากรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวแบบเบ้อเร่อเฮิ่ม เบ้อเร่อเทิ่มเลยนะ ออกมาแล้วทุกคนตกใจนะว่าโหตัวเบ้อเริ่มเลยอะไรเงี้ย มันถึงแบบว่าแม่นุชพังมากนะ ช่วงล่างแม่นุชพังจริงๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหจบกระบวนการคลอดหลังจากนั้นนะ ความเจ็บปวดทุกสิ่งอย่างมันหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยเนี่ย ไอ้ที่มันปวดบีบเหมือนเมื่อกี้เนี่ย มันก็ไม่มีแล้ว มันหายไปหมดนะคะ คือผ่านเหตุการณ์นั้นไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่าโล่งมากๆ เด็กออกมาจากตัวเราแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างโล่งนะคะ กระบวนการตั้งครรภ์ของเราได้ยุติได้จบสิ้นลงโดยสิ้นเชิงนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ทำการเย็บแผลเรา โอ้เจ็บอีกรอบนึง โอ้ยตายตายตาย ตาย คือแผลมันฉีกสดๆเลยนะเพื่อนๆ ตอนนั้นเขาก็เย็บให้เรานะ เย็บเย็บสดๆเหมือนกัน ต้องบอกก่อนนะว่ามนุษย์ไม่ได้บล็อกหลัง ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะ เป็นการคลอดสด ไม่มียาชงยาชาอะไรให้เลยนะ ทุกอย่างเพียวๆนะคะ นาตุระเมนเต้มากๆเลยนะ ก็ผ่านไปนะคะ หลังจากนั้นก็ไปพักฟื้นในห้องพักฟื้นเนี่ย อืม ประมาณสามวันนะคะ สามวันเสร็จสับจากนั้นเนี่ย เขาก็จะให้เรากลับบ้านนะ แต่ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ย ก็จะต้องมีการตรวจ เอ่อ ภายในครั้งหนึ่ง อันนี้ตรงนี้ก็จะเจ็บอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ช่วงวันสุดท้ายนี่ก่อนที่จะไปกลับบ้านเนี่ย เขาก็จะให้มาขึ้นขาอย่างตรวจภายในนะคะ ก็จะเอา เอ่อ กล้อง อืม อ่า สอดเข้าไปในช่องคลอดเหมือนเดิม โอ้ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะแผลที่เราแบบเย็บอยู่ที่เราเพิ่งแบบว่าผ่านมรสุมอันใหญ่หลวงมาเนี่ย มันยังเจ็บอยู่ มันยังไม่ได้หายดีเลย โอ้ย กว่าจะเดินได้ทีละก้าว โอ้ย มันเจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บทรมานเหลือเกินนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นขาอย่างตรวจนะ หมอผู้ชายนะคะเป็นคนตรวจ เขาก็แบบเธอจะสำอาง เอ้ย สำออย สำออยอะไรขนาดนี้ มันจะเจ็บอะไรขนาดนั้น แหม ได้คิดในใจ คุณลองมาท้องบ้างไหม <laughs> อะไรเงี้ย คุณหมอนะ คุณหมอผู้ชายนะ แหม ก็ไม่ ไม่ ก็ไม่ได้เก็ตความแบบเจ็บของผู้หญิงนะนะ ก็คิดว่าแบบว่า เออ คลอดทั่วๆไปมั้ง มันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ของ ของแม่นุชเนี่ย สี่โลนะคะ เด็ก สี่โล เรียกได้ว่าช่วงล่างพังระเบิดระเบ้อเลยนะ กว่าจะหายฟื้นฟูเป็นปกติเนี่ย ใช้เวลา สี่ เดือนกว่าเลยนะ กว่าที่จะหาย กว่าจะที่ ที่จะลุกนั่ง โดยที่เราไม่ได้มาตะแคงก้นอ่ะ เออ ตะแคงแบบว่าข้างนึง ทีละข้าง นั่งอะไรประมาณเนี้ย คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบเจ็บมากๆ แต่ก็มันเป็นประสบการณ์ของการคลอดบุตรที่เรารู้สึกว่า เออ เราได้แบบ ได้เผชิญกับความเจ็บที่แบบว่าแสนสาหัสที่สุดในชีวิตนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่อยู่ในความทรงจำนะ อันนี้มนุษย์ก็มาด้นสดนะ หลังจากที่ผ่านมาแล้วเจ็ด เกือบเจ็ดปีนะคะ เกือบเจ็ดปีลูกชายนะคะ ตอนนี้ก็หกขวบครึ่งกว่าๆกันแล้วนะ ก็เกือบจะเจ็ดขวบแล้วนะ ปีหน้า เออ เมษายนปีหน้านะคะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย น้องเขาก็ครบเจ็ดขวบเนี่ย ก็เรียกได้ว่าผ่านมานานมาก แต่มนุษย์ก็ยังจำเหตุการณ์นั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะ สำหรับการคลอดบุตรคน คนแรกนะคะ ซึ่งลูกชายคนแรกนะ มนุษย์ก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องเจมส์นะคะ น้องเจมส์โพนะคะ โพในภาษาไทยชื่อกลางนะ ก็ชื่อว่าโพนะคะ โพก็เป็นต้นโพต้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งในช่วงที่มนุษย์ฝันเนี่ย มนุษย์ก็ฝันว่าได้พระมาจากพระเทพนะ ได้พระได้อะไรที่เกี่ยวกับพระ และในช่วงที่มนุษย์ท้องเนี่ย มนุษย์ก็ฟังแต่ธรรมะนะ มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการแพ้ท้องอย่างหนึ่งมั้ง ฟังธรรมะของท่านวอนะคะ ท่านวอ แล้วก็ของพระพุทธทาสอะไรประมาณนี้ โห ฟัง ฟัง ฟังของ ของอาพระอาจารย์หลวงปู่ชานะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยแบบอินกับธรรมะมากๆ คือมันต้องฟังนะ มันแบบ มันเป็นความรู้สึกที่แบบฉันไม่ฟังไม่ได้อะ เออ ฟังแบบเข้าห้องน้ำก็ฟัง ทำอะไรก็ฟัง ฟังเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแบบเป็นอย่างนั้นน่ะ จนกระทั่งแบบคลอดอะไรประมาณเนี้ย เออ แบบก็แปลกดีนะ เป็นอะไรที่แบบว่า อืม แม่นุช แต่หลังจากที่เด็กคลอดออกมาแล้วเนี่ย คือเด็กดื้อมาก ก็ต้องบอกว่าเด็กดื้อมาก มันแบบว่าผิดกับที่เราแบบว่า เฮ้ย ฟังแต่ธรรมะ เด็กมันต้องแบบว่ามีความสุขุมเดะอะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ ไม่ใช่เลยค่ะเพื่อนๆ แบบว่า เฮ้ย เด็กแบบโคตรดื้อ ดื้อสุดในสามโลกนะ ก็เอาเป็นว่าแม่นุชขออนุญาตปิดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ สำหรับประสบการณ์นะคะ การคลอดบุตรในต่างแดนของแม่นุชนะคะ ว่าประสบการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะ ก็เรียกได้ว่ายาวมากๆเลยนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะ แม่นุชก็พยายามที่จะถ่ายทอด ถ่ายอารมณ์ออกมานะคะ เพื่อให้ได้รับรู้นะคะ ว่าในโมเมนต์นั้นๆน่ะที่แม่นุชผ่านมาเนี่ย แม่นุชผ่านโมเมนต์นั้นมาด้วยอารมณ์แบบไหนนะ ก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ เอ่อ เข้าถึงอรรถรสอะไรประมาณนั้นนะ ก็เอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่นุชก็ขอจบนะคะ การแชร์ประสบการณ์นะคะ การคลอดบุตรในประเทศอิตาลีให้เพื่อนๆได้รับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะมันยาวมากๆเลยนะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีความ อ่า ประสงค์นะคะที่จะอยากทราบเกี่ยวกับในส่วนส่วนไหนหรือว่าเกี่ยวกับการเตรียมตัวอะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถถามกันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวแม่นุชจะทำเป็นคลิปย่อยๆอื่นๆให้อีกนะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแม่นุชก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับฟังกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกด subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจให้ช่อง NT Life in Italy ให้มนุษย์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยมนุษย์ก็ขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ